ไม่เอาอาหารไปแล้วพอ
จัดไป มาไป ท้ายไง เห็นตีท้ายไงครับ ครับ
ไอ้นี่คืออะไรนะคะคุณตา
เมืองเมืองพ่อครับ สาธุสาธุ
น้ำมนต์เหรอคะ
ครับ ขอบคุณน้ำมนต์ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้กัน
อ่างน้ำมนต์ที่หลวงพ่อทำไว้ ทำน้ำมนต์เอาไว้เพื่อญาติโยมมาให้อาหารปลาแล้วก็ได้ปะพรมน้ำมนต์ ที่ไม่อยู่ที่ไหนเลยคนสองพันสามร้อยวิชาตอนปลาย